อายูโอเค อายูโอเคชวนผมประลอง เย็ดเค ไปอายูโอเคชวนผมประลองต่อยมวยครับทุกคน เย็ดลูกอายูโอเค โคตรจะโอ้โหอายูโอเคชวนผมต่อยมวยด้วยเย็ดโคก ไม่สโอ้โหผมเจออายูโอเคด้วยนะครับผม
Hands up รถไฟบ๊อบมาแล้ว Let's go Let's go Are you ready One two three four จะไปดิ
นะครับผมวันนี้ผมอยู่ช่องนะครับผมรูปูกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ช่องรูปูเราก็จะพามา พามา พาไปปั่นคนหรือว่าไปเกียนแบบแต่งชุดแต่งชุดแบบว่า แต่งชุดคนป่านะครับ พร้อมกับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาคู่หูเราเก็บนะ เราจะไม่เอาคู่หูไปนะครับผม คือเราวันนี้นะครับเราจะทำการ เราจะทำการไปปั่นคนในโซนฟรีสไตล์โดยการแต่งตัวป่านะครับผม แล้วก็ไปพิมพ์แบบว่าฮูฮาฮูเลฮูเลหอวู อย่างนี้ครับมาจากป่านะครับ เราก็ไม่รอช้านะครับผม เราก็ก็อย่าลืมก่อนที่เราจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ครูปวนด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับผมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเราไปดูกันเลย let's go ตอนนี้นะครับผมเราก็มาในห้องโซนฟรีสไตล์เรียบร้อยแล้วครับผมก็เราก็จะ พิมพ์นะครับ แล้วก็อย่างแรกเราต้องสวัสดีก่อนนะครับ เอ้ยทำไมมันเอ้ย ให้หัวใจเลยก็ให้หัวใจเลยให้หัวใจเลย นี่ไหนคนป่าก็มีหัวใจนะครับผม เราจะพิมพ์ว่า เขาย่อให้วะเขาย่อให้วะ อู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 ฮีฮีฮีอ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 ุยอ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 ุย เราจะพิมพ์อูอีอูอีเลยนะครับผมเรามาจากอูป่าอูป่าคนป่านะครับผม พิมพ์ว่าพิมพ์ว่าอะไร สวัสดี ฉันคือคนป่า คนป่า ก็เลือกมาเลยเดี๋ยวเราคัดลอกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนึงมาหนึ่งหนึ่งขอขอเลือกทั้งหมดก่อน เราจะคัดลอกไว้นะครับไว้แบบนี่เนี่ยเอ้า นี่ไม่เป็นไรเราจะไปหาคนนี้หาคนนี้ นี่นี่ขอคนนี้เลย เดินหนีนะเว้ยเราเราแต่งตัวเราแต่งตัวแบบ สวัสดีฉันคือคนป่า สวัสดีนี่ฉันก็มีสวัสดี สวัสดีจ้า คือคือแบบ เกินเอ้ามันมันมันเออคือผมไม่มีท่าแอคเลยอะครับผม คือผมต้องผมก็ไม่มีท่าแอคเลยผมมีแต่ท่าฟรีๆแล้วก็ท่าแบบให้หัวใจแบบเนี้ยแล้วก็แบบ นี่ครับผมไม่มีท่าแอคเลยนะครับผมก็ ผมไม่มีท่าแอคเลยนะ ดูนะผมดูจากทรงผมไม่มีไม่มีท่าปักธงเลย ครับเรามีแต่ท่ากากๆนะครับผมหรือใครอยากให้ผมนะครับผม เริ่มซื้อท่ามาแอคนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอามีคนชวนผมจะต่อยมวยด้วยนะครับผมอุ้ยแต่เราแบบ ไม่เอานะครับอืม ต่อยด้วยนี่ เขาคนนี้เขาเป็นใครอะ เราแบบคนป่าก็มีหัวใจนะ เอาใหม่คนป่า ก็มี หัวใจนะ คนป่าก็มีหัวใจนะ ให้หัวใจไปหนึ่งทีแล้วกัน นี่ครับผม ห้าห้าเฉย ห้าห้าห้าเฉย สวัสดีเฉย แล้วเราจะสอนแบบ พอแบบเราจะขอคำคมพอมีคำคมไหมครับ พอมีคำคมไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาแบบว่าไม่รู้ว่าโซนฟรีใจใครจะมีคำคมให้เราแบบเฟียวๆเงาะแบบ อะไรจับๆไปพูดกับสาวๆกันบ้างไหมครับเนี่ย แล้วก็จะโชว์สเต็ปสวัสดีเป็นหนึ่งสเต็ปละกัน คือท่านี้ที่เป็น จี เอ็ม นะครับผม จี เอ็ม ก็แจกฟรีนะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูได้เลยนะครับ คือคนนี้เขาจะ คนนี้เขาก็ เขาไม่ไปไหนเลยนะครับเขาอยู่ผมดูซิว่าเดี๋ยวเราจะเดินกันดูซิว่าเขาจะตามผมมาหรือเปล่านะ แล้วย่อยเขาด้วยไม่มีอะ ย่อแล้วครับแล้วก็เดินตามมา เดินตามมาหรือเปล่าดูนะครับถ้าเขาเดินตามมาเขามีใจนะครับ แต่ว่าเขาเดินไปทางนู้นนะครับ เกินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องว่าเขาจะมีใจให้เราหรือเปล่านะ คือเขาเดินไปฝั่งนู้นแล้วครับทุกคน เฮ้ยเกินผู้หญิงอะผู้หญิงอะอุ้ย อายูโอเค อายูโอเคชวนผมประลองเย็ดเค ไปอายูโอเคชวนผมประลองต่อยมวยครับทุกคนเย็ดลูกอายูโอเค โคตรจะโอ้โหอายูโอเคชวนผมต่อยมวยด้วยเย็ดโคก ไม่สโอ้โหผมเจออายูโอเคด้วยนะครับผม เย็ดเค what the fucker อายูโอเคชวนผมต่อยมวยเฉยเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นครับว่าเป็นอายูโอเคนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวจริงนะครับผมคิดว่าอายูโอเคตัวจริงนะครับ เฮ้ย my god item is my god อายูเคชวนผมต่อยมวยเฉย เดี๋ยวเราก็ จะมันไม่มีคนให้ปั้นแล้วนะครับส่วนมากเขาก็จะไปกันตรงนู้นนี่เลย เราเห็นคนยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนจะถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวเราจะไปแจมด้วยหน่อยละกัน มีคนยืนถ่ายรูปแอคท่าสองคนน่าจะเป็นแฟนกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะไปปั่นนะครับไปปั่นคนกันเลยละกัน เฮ้ยเฮ้ยสามคนเลยครับทุกคนนี่มาแอคกันทำไมหรอเราอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ เราอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะครับเราอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะเราอยากถ่ายรูปด้วย เราอยากถ่ายรูปด้วยครับ เราจะพิมพ์ว่าอยากถ่ายรูปด้วย ใช่ พิมพ์ผิดปะ ถ่ายรูปด้วย อยากถ่ายรูปด้วยนี่เน่อยากถ่ายรูปด้วย เจอสเต็ปไปละเราก็จะโชว์สเต็ปหัวใจไปหนึ่งสเต็ปเพราะว่าเราก็อยากคนป่าอยากมีแบบว่าอยากเสนอเหงือกเสนอโหนกนะครับผม คนป่าแบบอืม ก็ไม่เคยถ่ายรูปกันเลยต้องมาขอถ่ายรูปกับน้องๆ <laughs> ชีวิตน่าเศร้ากินเกาเหลาใส่ถ้วยเฉย อะไรนะอะไรนะ อยาก ถ่าย รูป ด้วย อยากถ่ายรูปด้วยนี่โอเคถ่ายรูปไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ย ย่อย่อก่อนเขาไม่มีใจผมสักคนเลยว่ะทุกคนเอ้ยเขาย่อยผมว่ะ ดูดิดูดิดูดิดูถ้าเขาตามมาแสดงว่าเขามีใจครับทุกคนดูดูเขาเดินมาเปล่าเขาตามมาว่ะเอ้ยเขาตามมาเขาตามมาโอเคเขามีใจผมชัวร์ๆเลยว่ะคนนี้อ่ะ ดูซิว่าเราจะพาเขาไปเดทตรงนั้นนะครับผม ถ้าเราตามมาเราจะพาเขาไปเดทแล้วก็ไปนั่งคุยกันแบบชิลๆนะครับแต่ไม่รู้เขาจะตามไหมเขาตามผมมาว่าเขามีใจคนป่าด้วยครับทุกคน เกินเกิน ตามมาครับน้องสาวเดี๋ยวพี่จะพาไปออกเดทสองคนแล้วเราก็จะไปต่อด้วย เราจะพากันเราไปออกเดทครับแต่เราจะ ที่นี่มันไม่มีอาหารให้ขายเลยนะครับอืมถ้ามีอาหารขายก็จะซื้อพวกสตงสเต็กอะไรแบบเนี้ยเนื้อวากุงวากิวอุ้ย เอ๊ะนั่งตรงนี้สิน้องเอ้า ดูถ้าเขามีใจเขาจะมานั่งกับผมนะครับทุกคนเอ้าเขาไปนั่งอะไรตรงนั้นอะ เขาจะมีใจไหมครับเอ้ยเกินเกินเขามานั่งกับผมอะ เขินจริง เราให้หัวใจเขาหนึ่งสเต็ปนี่แน่รักนะคะเอ้ยนั่งก่อนเอ้ยเดี๋ยวนี้มันมาแย่งที่เอ้ยเขานั่งกับผมนะครับทุกคนเขามีใจเว้ย มีใจให้ผมเหรอเดี๋ยวเราจะถามนะมีใจให้ผมเหรอ ให้ผมหมอ มีใจให้ผมเหรอมีใจให้ผมหมอ จัดไปหนึ่งสเต็ปครับจีบสาวครับน้อง ถ้าเขาตอบว่ามีใจก็คือแบบชัวร์ๆนะครับอืม ขอแบบเพลงแบบ เอ้ย เขาไม่ตอบว่ะ อุ้ย เกิน มีใจให้ผมอ๋อ มีใจให้ผมหมอ ถ้าเขาตอบมีใจนะครับ ขอเพลงแบบคนแบบว่าเพลงแบบดีๆขึ้นเลยแล้วกันนะครับ อีทำไมต้องมีคนมาพิมพ์แทรกวะ คือเราจะมีเราแล้วกันนะ คือเขาก็สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็แบบ <laughs> เขินจริงอะ เฮ้ยเขาส่งแบบอะไรมาก็ไม่รู้นะครับผม เราก็จะบอกว่าจีบได้ไหมเลยนะครับ จีบได้เปล่า เอ้ย จีบได้เปล่า นี่ถ้าเขาแบบมีใจเขาต้องตอบว่า โอเค number one Thailand นะครับผม ปังปุเรเย่ยูน่าจะ ใครมันคุยกับใครวะ น่าจะ เขาบอกว่าน่าจะ น่าจะนะครับผม นี่เดี๋ยวเราก็จะ ตามเรามา นี่ ป่าเดี๋ยวเราก็จะพาเขาไปนั่งชิงช้าแบบ ชิลๆละกัน คนป่ามีแฟนในโซนฟรีสไตล์เฉยโบรีนะครับทุกคนนะครับทุกท่าน เกิน หรือเขาก็จะพาผมขึ้นไปบนชิงช้า เพื่อจะนั่งกันสองต่อสองไม่มีคนมาขวางกั้นดูก่อนว่าเขาเขาตามผมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชิงช้าก่อน เอ้าขึ้นนั่งโอเค นี่ครับผม เอ้ย นี่เป็นไง คือก็แบบ ก็แบบคู่รักอะครับผมคนป่าแบบ มีแฟนโซนฟรีสไตล์เฉยเลยนะครับ อืม ก็รอบนะครับผมก็ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ คือคลิปนี้เราก็มีแฟนในโซนฟรีตามที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าใครอยากให้ผมออกเดทกับคนนี้อีกครับ ก็ กดติดตาม กดไลค์ถึงสิบไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ แอดเข้าไปเพื่อจะทำการทำคลิปกับเขาอีกนะครับหรือว่าอาจจะมาแบกใน สี่ วี สี่ อะไรแบบนี้ <laughs> นะครับผมแล้วก็ผมมีคู่ในโซนฟรีสไตล์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากผมมาเกียนหรือว่ามาเล่นในโซนฟรีสไตล์กดไลค์กดแชร์แต่ว่าใครมันขับรถเสียงดังว่ามันขัดขวางความรักเหลือเกินว่าเฮ้ยคลิปนี้นะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ